สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บ IT ของเรานะครับ วันนี้ผมมีของอยากจะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ Melon MM176 Wireless Mouse Silent นะครับ ซึ่งเป็นเมาส์ที่ดีอีกตัวหนึ่งสำคัญมาก ไม่มีเสียง อ้าว งง เมาส์บ้าอะไรไม่มีเสียง โอ้โห ดูนะครับ ผมจะแนะนำตัวกล่องก่อนเลยนะครับ ก่อนจะไปดูด้านใน ตัวกล่องนะครับ อย่างที่บอกตัวนี้ก็จะบอกนะครับชื่อยี่ห้อตรงนี้เมลอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันบอกว่า Silent Wireless Mouse MM176 เห็นไหมครับ Silent ย้ำตรงนี้นะครับว่า Silent นะครับ โอเค ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรูปตัวสินค้านะครับ เป็นเด็กเห็นไหมครับ รูปเด็กอย่างนี้เขาบอกว่าเวลาคุณอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ ลูกกำลังหลับอยู่ด้านหลัง เราจะคลิกเมาส์เสียงเงียบ เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันเงียบยังไงนะครับ โอเค ดูนะครับทำไมผมนำมาให้ดู 3 กล่อง เพราะวันนี้ผมจะให้ดู 3 สีด้วยกันที่เขาวางขายในตลาดนะครับ ว่ามีสีไหนกันบ้าง แล้วก็ความนิยมอย่างที่ทุกคนเห็นจะชอบแบบไหนนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูกัน โอเค ดูตัวกล่องทีละกล่องกันก่อนแล้วกันเนาะ ดูนะฮะ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้ที่ผมนำมาให้ดูนะครับ จะเป็น สีนะครับ สีดำตรงนี้นะครับ สีดำออกเทาๆหนาๆหน่อยนะครับผม โอเค เทาหนาๆไม่ถึงกับดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะบอกนะครับ DPI ปรับได้เท่าไหร่ มีปุ่มเปิดปิดให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี USB ใช้เป็นแบบ USB เพราะว่าเป็น wireless นะครับ แล้วก็ตรงนี้บอก wireless นะครับ ตัวนี้เป็น USB แบบลับนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นรับได้ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ wireless mouse นะครับ อย่างที่เขาบอกตรงนี้นะครับ ผมสัญญาณ sleep mode แบตเตอรี่นะครับ สามารถตั้งได้ โอเค รายละเอียดด้านหลังก็จะประมาณนี้ข้างๆ ก็จะบอกชื่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวสินค้าด้านในดีกว่าทั้ง 3 ตัวเลยที่ผมนำมาวันนี้ว่าสีมันจะสวยขนาดไหน แล้วก็ ลักษณะจะเป็นอย่างไรเชิญชมเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับ Melon MM176 นะครับโอเค Wireless Mouse ตัวนี้เห็น Ferrari ที่จอดอยู่ตรงนี้ไหมครับ สีสวยมากๆนะครับ อย่างที่ผมเห็นตอนนี้สวยสุดๆนะครับ ผมชอบมากสำหรับ Melon ตัวนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูดีไซน์กันก่อนนะครับ ดูตัวสีแดงแล้วกันนะครับ ดูด้านหลังกันก่อนเลย โอเค มีอะไรให้กดบ้าง ตรงนี้เขาบอกว่าสามารถกดเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ นี่กดเลื่อนได้ นะครับ เจ้า Silent ตัวนี้ นี่ขนาดผมเลื่อนด้านหลังยังแทบไม่มีเสียงนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆ ตัวนี้นะครับกดย้ำไว้ ซึ่งตรงนี้ผมจะบอกวิธีการใช้นะครับ ดูดีไซน์กันก่อน ด้านบนจะเป็นสีเงาๆ เป็นลายนะครับ ทางยาวแบบนี้นะครับ ผมเหมือนสายน้ำนะครับ ดูสวยงามตระการตาทีเดียวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น scroll ของเขานะครับผม สำหรับเมาส์ตัวนี้มีทั้งหมด 3 ปุ่ม เพียงแค่ 3 ปุ่มนะครับผมแล้วก็สามารถตั้ง DPI ได้สูงสุด 1,200 DPI ที่สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเมาส์ wireless เลยที่สำคัญนะครับผมสำคัญยิ่งกว่าก็คือตัวนี้ เป็น silent นะครับเมาส์ silent ไม่มีเสียง ผมจะกดให้ดูกันชัดๆนะครับ ถ้าผมไม่กระแทกแบบเมื่อกี้เสียงจะไม่ออก แต่เสียงที่เกิดขึ้นเกิดจากการเคาะของผมเนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่เคาะแบบนี้เสียงจะไม่ออก แต่ถ้าคลิกปกตินะครับ เห็นไหมครับ มันเป็นเสียงกึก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 เบาๆ โอเค กดให้ดูตรงไมค์แล้วกัน อย่างที่บอกว่าเป็น silent นะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้นะครับที่บ้านหรือว่ามีครอบครัวสมมุติแฟนนอนแล้ว เฮ้ย ใช้เมาส์เสียงดังแรง แฟนก็จะตื่น เฮ้ย บ้าเอ้ย แล้วเล่นเกมแนว FPS ต้องยิงตลอด โอ้โห ชิบหายละ เจ้าตัวนี้เหมาะสำหรับคุณเลยครับ ผมจะบอกให้นะครับ และที่สำนักงานสมมุติอยู่สำนักงาน ใครเป็นเจ้าของบริษัทผมแนะนำให้ลูกค้าใช้ตัวนี้เลยครับ ใช้ตัวนี้ให้ลูกน้องท่านใช้ คุณจะเดินออกมาแล้วคุณจะได้เสียง ไม่มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กให้รำคาญอีกต่อไปนะครับ บางคนรำคาญมากถึงขั้นอยากจะเปลี่ยนมาแล้วครับ ของดีขนาดนี้ดูเลยครับ 3 ชิ้นนี่นะฮะ ให้ดูกันชัดๆจากมุมด้านบนนะครับ 3 ชิ้นนี้ในราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับ โอเค ผมจะ ให้ดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเป็นส่วนการรับสัญญาณจากที่ทุกคนเห็นตอนนี้ในกล่องเขามีมาให้แค่นี้นะครับ เมื่อกี้ผมงมอยู่คนเดียว ให้ทุกคนทายว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ จากที่ผมมองดูผมไม่รู้ แต่มันอยู่ตรงนี้ครับ คุณต้องกดตรงนี้ครับ แล้วงัดมันขึ้นครับ มีเมาส์ที่ไหนทำครับผม <laughs> เปิดตูดได้นะครับ โอเค ดูจากด้านในเห็นไหมครับ รูนี้จะเอาไว้ใส่ถ่านนะครับ ใส่ถ่านเข้าไป ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นตัวรับสัญญาณนะครับ USB 2.0 อยู่ตรงนี้ครับ ตัวรับสัญญาณ เห็นไหมครับ ตัวรับสัญญาณ มองกันชัดๆครับ นี่นะฮะ อันเล็กนิดเดียวนะครับผม ใส่เข้ามาในนี้นะครับ ใส่ได้เลย ถ้าใส่ไม่ถูกด้านก็ยัดไม่ลงด้วยนะครับ ต้องใส่ให้ถูกทางนะครับ ถึงจะยัดลง นี่นะฮะ โอเค ด้านในนี้ใส่ถ่านจะมีถ่านให้1ก้อนนะครับสำหรับ1กล่องนะครับเขาจะแถมมาให้นะครับสำหรับใครที่ใช้เสร็จแล้วก็ปิดลงแบบนี้ เรียบร้อยนะครับ จบแล้วนะครับ มีเพียงแค่นี้ วัสดุเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ผมเคลือบนะครับ แบ่งส่วนเป็น4ส่วนนะครับ 5 ส่วนกับฝั่งนี้นะครับ นี่นะฮะ แบ่งส่วนลวดลายแล้วก็สีชัดเจนนะครับ เป็นสีด้านแล้วก็สีเงานะครับ ส่วนลายตรงนี้นะฮะ ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะ3สีอย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเข้าไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok2home.com นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้ Facebook และก็ LINE แชทเข้ามาคุยกันสำหรับใครที่ดูคลิปไม่จบก็จะไม่รู้ว่ามันเปิดใส่ ถ่านยังไงนะครับ <laughs> อยากแนะนำให้คุณดูให้จบนะครับผมโอเคนะฮะกด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณมากครับ